แต่คนนี้มานอน <laughs> คนนี้นะมาเดี๋ยวนี้สิพาลงไปเบิ่งน้ำทะเล แต่ตอนนี้ก็เล่นจนโตดำแล้วแหละตอนนี้ เอ้า ด่าคุณไอ้ผู้วะ <laughs> สบายดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวไปเที่ยวทะเล ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเดินทางไปสู่ พัทยา มากับเจ๊กิ่ง
รถกระเดิดพอดีเลย
นี่โซเฟอร์ <laughs> ลุงเปิ้ล
แล้ว3 นิ้วด้วย
เจ๊เปิ้ล
มาดามมาดาม
มาดามเปิ้ล
มาดามแป้ง
<laughs>
แม่ รวยเท่าเขาเหรอ
ข้างหลังเราก็หลับอย่างเดียวนะข้างหลัง ตอนนี้บรรยากาศยามเช้ากำลังมุ่งหน้าเดินทาง เข้าสู่ชลบุรี เจอกันที่พัทยา
ไม่อันนี้ของมาส่ง ของ พี่กิ่ง
ถามพี่เพิ่งก่อนไหม
เราก็ปิดแล้วนี่หว่าทำไมมัน
มันไม่คุ้มอ่ะลุงถ้าขี่สองคน
ช้างไม่ได้ขี่กล้วยไงช้างไม่ได้ขี่
จะขับเจ็ตสกีเองอะลุง
ไปเดี๋ยวไปขับเองไป
ไปขึ้นกับอายไปไหมอาย
เออไปก็ไปวะ
ไอ้ตาเหลือก
จะถ่ายคลิปเดี๋ยวเวลาขอไปขึ้นไป
เออ
เนี่ยนี่คือไลฟ์สดเลยนะจะจับไปเลยนะ
ไปขี่เลยคนเดียวแล้วให้อายถ่ายให้
ไม่ขี่ไว้ไงเนี่ย
พี่ขี่เป็นป้าถามก่อน
เป็น
เคยขี่ไหม
มีแต่สตาร์ทแล้วก็เร่งเพราะเบรกมันไม่มีนะ
นั่นแหละตัวชนแล้วตรงเบรกไม่มี
พี่
เวลาเราผ่อนมันหยุดเลยนะเจสกี
ไม่รู้ดิลุงไม่เคยไปต้องไปถามเขาดู
โอ้คนดู8คนสบายดี8คน น้องพึ่ง ทำไมมันมืดจังวะ
นั่งสาวอยู่เนี่ยยังมีคนไลฟ์
มาบรรยากาศทะเล
มันมองไม่เห็นหรอกพี่
เห็น
ลุงก็นั่ง ปูเป็นตอนนะครับปูเป็นตอน
ปูเป็นตอนเลยใช่ไหมลุง ปะเปิ้ล สนุกไหมมาวันนี้
เหนื่อยที่ผ่าน
แต่ว่า3คนนี่ไม่สนุกแล้วดูแล้วนอนอย่างเดียวมา
กูนั่ง ขึ้นไอ้เนี่ยขึ้นวัด ขับช้าๆด้วยเวลาขี่ ช้า
บรรยากาศริมทะเลวันนี้
เรือเขาหนู วิ่งกลับก่อน
เมื่อนี้อยู่ที่พัทยาผู้คนกับบ่หลายปานใดเนาะ ถือว่ามาเป็นวันศุกร์มันยังบ่แม่นวันเสาร์ที่เท่าเสาร์ที่แต่คนจะ หลายคักหนาแน่น ถ้าเสาร์อาทิตย์ โอ้ยฮ้อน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  บรรยากาศพัทยามานี่โอ้ คึกคืนหลาย แต่ก็บ่เท่าเสาร์อาทิตย์ โอ้แต่ว่าตอนนี้ฮ้อนตีนแห้ง <laughs> ไปสู้กล้องไหม
หน้าดำ
<laughs> เล่นน้ำทะเลจนหน้าดำ ขับไหมอายขึ้นไหมเจสกี
ไอ้ขาดำ
นานๆมันจะได้ลงน้ำนะจริงๆมันไม่เคยลง
เราจะพากันไปขับเจตสกีผู้ทั้งสองคนนะเขาลงกันเลย บรรยากาศมันนี่กับวันศุกร์คนยังบ่หนาแน่นบันได ก็ถือว่าหาช่วงนี้ก็ช่วง เจอละหาก็ช่วงเที่ยง เดี๋ยวจบการไลฟ์สดนะฮะว่าจะไปขึ้นเจ็ตสกีอยู่ อาจจะขับเจ็ตสกีแต่เดี๋ยวนี้สิพาลงไปเบิ่งน้ำทะเล แต่ตอนนี้กันเล่นจนโตดำแล้วแหละตอนนี้ โอ้ยฮ้อนตีน ทรายคือฮ้อนใช่ปะ ตอนนี้น้ำทะเลกำลังขึ้นตอนนี้ ลมกำลังแรง มาเด้อผู้ใดสนใจยังมาเล่นน้ำ นี่เขาจองเจ็ตสกีไว้แล้วคันหนึ่งแต่เขายังบ่ทันครับ เดี๋ยวจบการไลฟ์สดเขาจะไปขึ้นเจ็ตสกี ผู้ใดไหนไลฟ์สดวะ <laughs> กางเกงลายงาม <laughs> งามงามงามพัทยาเนี่ย เป็นตา เที่ยวนำ แม่นแม่นแม่นม่วนม่วน มามามาพัทยาเนี่ย เดี๋ยวพาลงเล่นน้ำเดี๋ยวพาลงเล่นน้ำ วันนี้บรรยากาศว่างๆ ผู้สาวโหโหโหเดี๋ยวให้ไป <laughs> มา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 บรรยากาศกำลังดีผู้เมียเขาเล่นน้ำอยู่ จะพาไปเบิ่งเมียเล่นน้ำ ตัวนี้ขากล้องที่เงานะวะ <laughs> อากาศกำลังดีมื้อนี้ ส่วนเมียข่อยกำลังเล่นน้ำอยู่คึกคืนอยู่คนเดียว เดี๋ยวพาลงเล่นน้ำทะเลพี่น้องเอ้ยเย็นๆมาเด้อหมู่คู่ทั้งหลาย มื้อนี้วันศุกร์คนยังบ่หลายปานใดอาจจะหลายช่วงแลงๆ แต่ว่าเฮามากะ เช้าอยู่ช่วง 11 โมง มาตั้งแต่ 6 โมงเฮาก็ไปวัดก่อน
ต่อไปเดินค่ะ
เดี๋ยวเฮาจองเจ็ตสกีไว้คันหนึ่งเลย
ดูหลังดูแดงยัง
จองเจ็ตสกีไว้คันหนึ่งแต่เฮายังบ่ทันไปเอา ว่าเฮาจบการไลฟ์สดก่อนเฮาจะขับเจ็ตสกี บ่ได้เฮ็ดงานบ่คือได้ไปเที่ยว บ่มื้อนี้หยุดมื้อนี้พักผ่อน หาเที่ยวก่อน เฮ็ดแต่งานหลายก็เบื่อ หาเที่ยวเนี่ย เฮ้ยโซนิวเด้ <laughs> พามาเที่ยวทะเลมื้อนี้
ถอยหลังไอ้ถอยหลัง พูด
<laughs> พาเมียมาเที่ยวทะเลมื้อนี้ น้ำเค็มเค็ม <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวรถสักเปียก
บ่เปียก เป็นไดคักบ่ เดี๋ยวจังหน่อยพาครับเจ็ตสกี
ตายแล้วดึงเสือนี่
ไอขึ้นกับพี่ไหมไอ ขึ้นกับพี่ไหม
ค่อยขึ้นแล้วค่อยพูดแล้วค่อยคิดแล้วนี่ค่อยก็ขึ้นเลย
เดี๋ยวสิครับ
ไปเบิ่งแน่
เดี๋ยวครับกับไอเมื่อก็ได้เจ็ตสกี ได้เนาะ
ขอให้อย่าไปชนเลยแล้วกันไม่อยากทำเสีย
คือบ่มาเที่ยวชลบุรีนะ
เกิดได้เสีย
ว่าพัทยาชลบุรีนะมันก็ใกล้กันนี่ตัว แต่บ่ได้ไปบางแสนมันทำมาพัทยา ฮึบ เอ๊บเอ้า ด่าคุณได้พูวะ
ไม่ใหญ่นี่อ่ะ
ได้เบิ่งบรรยากาศรอบๆกลางน้ำทะเล
ไม่ช่วยอะไร
ตอนนี้ผู้คนก็กำลังแห่แหนหลั่งไหลกันมา
ไม่ได้ไปถ่ายเอาฝรั่งบอดอาดากอยู่แล้ว
เดี๋ยวสิเฮาสิไปให้เบิ่งผู้สาวใส่สุดบิกินี่จังหน่อยก่อน ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเฮาพาให้ชมกันแท้ โอ้โทรศัพท์เปียก
อ้าวเสือเจ้าก็เปียกได้สร้างเลยเจ้าว่าเสือเจ้าบ่เปียกว่าจะยับมาเนี่ย
อยากเอามาทำไมล่ะ
นะ
โทรศัพท์เพิ่นน่ะน้ำเข้าตูดแล้วนะมั้งนะ
บอกเขาจับอยู่
ไปขึ้นพอละ
พอไหนคอยยังพันลินอยู่
โอ้โหบ่ได้ลานจะได้ให้ เราอยู่นี่ให้เขาเอากล้องไปเก็บไปี
เด๋ยวคอยสิลงมาใหม่เดี๋ยวคอยไปเก็บกล้องก่อน
เอากล้องไปเก็บไป
ไปอ่ะไปขึ้นเจ็ตสกีไป
โอ้โห ขึ้นกล้วยยังวะ
จะสิขึ้นนำบ่เลย
ขึ้นแล้วว่ากล้วยนะ
คอยจะขับเจ็ตสกีเองไหม
ก็ไปขับดิ500ไม่ใช่หรอ
ไปหาผัว กู จะไปหาผัวกูติดงาน <laughs> อ๋อ มา อยู่นี่จนค่ำเพราะอะไรมันนี่บ่ได้ไปทางใดดอก
โอ้ย
นี่จองเจ็ตสกีไว้อยู่ลำหนึ่ง แต่ยังบ่ทันขึ้นถ้าจะขึ้นประมาณอีกพุ่นแหละครึ่งชั่วโมงยังสิขึ้น
ไปไกลๆเลย
มันนี่ตั้งใจมาขับเจ็ตสกีได้ผู้คนขี่ล่มลายกันอยู่กลางทะเลโห นี่เมียก็มาลอยน้ำอยู่ต้อมแต้มต้อมแต้มอยู่นี่
ตั้งนานแล้ว
ถ้าปกติมาเสาร์อาทิตย์เจ็ตสกีจะบ่ค่อยว่างเลย มันได้เฮาตั้งใจมาสิขับเจ็ตสกี ครึ่งชั่วโมงละ1,200ป้าผู้บ่าวผู้สาวฝรั่งเขาเห็นกันนะผมเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง สะท้อนแดดไหมบ่เห็นหากินซีนมันนี่ โอ้น้ำเขาโทรศัพท์บรรยากาศเมื่อวันศุกร์ พอดีอบอุ่นอบอุ่น ผู้บ่าวผู้สาวครับปู๊ดเขาเล่นกันอยู่มุม แต่สิย่างไปเบิ่งอยู่ แต่เขาเจ้าเห็นยังกันบุ บิกินี่รุดแล้วมั้งนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งผู้สาวตามเต้นตามตูบ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บรรยากาศรอบๆริมชายหาดทะเล พัทยาเหนือ มา ช่วงนี้ก็ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายคนยังบ่หลายปานใด แต่ว่าปกติวันธรรมดาก็บ่หลายอยู่แล้วนะ แต่เฮาบ่มาเสาร์อาทิตย์เพราะเสาร์อาทิตย์คนมันหลายเฮาสิบ่มีบ่อนนั่ง เพราะว่าปกติเต็นท์แถวนี้มันจะบ่ค่อยว่างหั้นนะ เฮาก็เลยมาเป็นเสาร์อาทิตย์เอา บรรยากาศกำลังดี เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้สาวอยู่เต้น <laughs> ใส่หยังวะคือฮ้อนคือถ่านครับวะ โอ้ย อุ้ยร้อน ไอ้ ชูนิ้วผู้บ่าวเบิ่งหน้าเนี่ย
เขาบอกมาเขาเกาะ
เป็นยังคือบ่มาคน ทางนี้รับอย่างเดียวทางนี้
เลื่อนลงดิแม่เลื่อนขึ้นทำไมอะเลื่อนกดปุ่มมาขาวๆเลื่อนลงเออ
ทางนี้นอนรับอย่างเดียว <laughs> บ่ได้สนโลกภายนอก เป็นไงลุงเปิ้ลสนุกไหมวันนี้ ไปฝรั่ง
อ๋อวันนี้พี่ไม่อยู่อะค่ะ
ผมเป็นฝรั่ง บรรยากาศรอบๆชายหาดทะเล เดี๋ยวสักพักเราจะลงไปทะเลละไปหาเล่นน้ำกัน ยังบ่ทันลงเล่นน้ำมาแล้วเพราะมันร้อนช่วงนี้ เดี๋ยวจะพักเขาจะพาลงเล่นน้ำโอเคพอดี แต่ว่าเฮือกันหลายแล้วเขาจะออกไปเที่ยวกันข้างนอกทะเล มีแต่เขาเจ้าขี่ล่มกันอยู่กลางทะเลโห โอ้ยมองเฮือหลายๆโห มื้อนี้เขามาพักโรงแรมนี่ ทางนี้บ่สนโลกรับอย่างเดียวทางนี้ อยากลงเล่นน้ำ มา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  เจ๊กิ่งรับอย่างเดียวนะ <laughs> แต่คนนี้มานอน <laughs> คนนี้นะมานอน
ไอ้ไม่กล้าหลับเลยกลัวโดนกล้องจ่อ
ส่วนคนนี้มาคุยโทรศัพท์ ส่วนคนนี้มาอิ่มแล้วนอน ส่วนคนนู้นมาพักสายตา <laughs> นี่ลำเลืองที่เราจองไว้ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนี่มาบรรทมอย่างเดียวนี่บริสุทธิ์ใจโลกสนใจบ้านนะครับ
แล้วก็มาพักผ่อนเข้าใจไหม
มาเปิดไปเล่นน้ำไป
อะ
ไปลุง
ถ้าน้ำ
ค่อยอาบใหม่
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวไปหาสัมภาษณ์ฝรั่งก่อน
หน้าดำ
นู่น ผู้สาวฝรั่งเหรอ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วครูรถกำลังวิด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  นอนกัดแขกอยู่ขวดขวดอยู่ นอนแดด เดี๋ยว เดี๋ยวไปมาอย่างดอเดี๋ยวมานอนผม
กินแดกกล้องเลย
<laughs> เอามาเล่นน้ำเพิ่นมานอนกันโอ้ตายตายตายมาเด้อนั่งแพทผีบ้าเด้อมาเด้อสาวเราเทิง
มีบ้าสองคนนู่นเลย ไปถ่ายมีบ้าสองตัวนู่นไป
นู่นสองคนลงไปเล่นทะเลผมเมียเฮาผม แต่เฮาฮอดเอาขึ้นมาเฮาจะ จักหน่อยไปแล้วเฮาจังสิลง ผมฝรั่งอาบแดดอยู่ป้าเถอะ อันนี้น้ำคลองบ้านเฮาเด้อนี่ทะเลบ้านเขาเด้อนี่ <laughs> บ้านเฮาเขาเชื่อน้ำคลองแต่บ้านเขาเจ้าเอิ้นน้ำทะเล น้องไอ้ไม่กินเลยเหรอน้องไอ้โอ้ยไปเล่นน้ำทะเลจนดำหมดเลย
ไม่ได้มันดำมาเดินจนดำ
จนหน้าแดงหมดแล้วกินเบียร์ เดี๋ยวสิจะขอจบไลฟ์สดแค่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อ